ข่าวทุกคน ทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเพื่อนพ้องในวงนะครับ แห่อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับนางเอกป๋อมแป๋มอติพรเพชรบ้านแพงนะครับ ก่อนอื่นครับทุกคนพี่อิมเองก็ต้องขออวยพรให้กับน้องป๋อมแป๋มอติพรก่อนเลยนะครับ ขอให้น้องมีแต่ความสุขสมหวังสำคัญที่สุดเลย สุขภาพร่างกายแข็งแรงและการเดินทางนะครับ ขอให้น้องครับเดินทางไปไหนปลอดภัยทุกเส้นทาง ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้เฮงเฮงปังปังหมันหมานมาลัยจาก เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันนะครับรายงานด่วน
รายงานด่วนค่ะ ตอนนี้ราคาบอกรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น เพราะว่าช่างนางนางหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่
แต่หัวค่ะ ค่ะ เกลียดนางเกลียด
หมอยา
หมอย
นางร้ายที่ไปเป็นชู้กับคนอื่น
<laughs> อุ๊ย อันนี้
กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสและปอมโอ๊ตข่าวกระแสและป๋อมแป๋มข่าวกระแสวันนี้ ราคาของรถเมล์ตกห้างอืม
หมอยอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ว้าย
อุ้งอิงเป็นนักข่าวกับพี่ไหม
เป็นนักข่าวไหมเด็กน้อย ขออนุญาตนะครับนำคลิปน่ารักน่ารักของป๋อมแปมนะครับมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับในช่องอิ่มข่าวกระแสทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยนะครับอวยพรให้กับน้องหน่อยคอมเมนต์มากันเยอะๆครับทุกคนเชื่อว่าป๋อมแปมเนี่ยมาดูคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับป๋อมแปมเองทุกคนจากที่อิ่มข่าวกระแสเนาะได้เคยสัมผัสน้องมาแต่ว่าป๋อมแปมเป็นคนที่ทัศนคติดีเป็นคน friendly เป็นคนที่เข้าถึงง่ายเป็นคนที่มีความเป็น professional ในการแสดงนะครับต้องบอกแบบนี้เลยว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเนาะนอกเหนือจากเสียงร้องที่ไพเราะแล้วป๋อมแปมยังมี acting ที่ดีด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาร่วมงานกับใครเนี่ยน้องสามารถร่วมงานได้อย่างง่ายดายครับทุกคนแล้วก็เก่งในทุกๆด้านจริงๆต้องขอชื่นชมนะครับก็ถือว่าเป็นเพชรอีกหนึ่งเม็ดแล้วครับทุกคนที่บอสโจโยมนินเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฝากฝังเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเพชรอีกหนึ่งเม็ดที่บอสโจโยมนินครับปลุกปั้นขึ้นมาเลยป๋อมแปมอติพรครับตอนนี้ก็มีผลงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังเองที่ต้องบอกว่าได้รับบทที่ต้องบอกว่าโอ้โหทุกคนต้องไปรอติดตามจริงๆสำหรับคายอ้อป๋อมแปมเนี่ยได้เข้าไปหลายซีนมากๆครับแล้วก็ทุกคนครับต้องบอกว่าป๋อมแปมอติพรเองเนี่ยน้องเป็นคนที่รักองค์กรน้องต้องบอกแบบนี้น้องก็พูดเอาไว้อยู่เสมอว่านะครับบอสโจคือคนให้โอกาสน้องนะฮะทุกคนจนทำให้น้องเนี่ยมีทุกวันนี้เนาะก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยตามไป support น้องกันเยอะๆก็แล้วกันครับป๋อมแปมน่ารักมากจริงๆแล้วก็อยู่กับน้องมีแต่รอยยิ้มแล้วก็เบาสมองครับทุกคนไม่ซีเรียสอยู่กับป๋อมแปมนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหหลายคนเนี่ยโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับน้องเยอะมากๆเลยทีเดียวครับรวมถึงทางด้านทีมผู้บริหารนะฮะทุกคนบอสโจซอนุชแล้วก็อีกหลายๆคนครับที่ออกมาโพสต์นะทุกคนซึ่งเมื่อวานนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยอวยพรให้กับน้องกลางดึกเลยเที่ยงคืนครับป๋อมแปมได้มีการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่า Happy Birthday to me นะครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นอีกปีที่ดีของเธอในทุกๆด้านนะอติพรนะครับ สุดท้ายแล้วนะฮะหลายร้อยปัญหาหลายร้อยเรื่องราว ทั้งดีทั้งร้ายเพียงผ่านเข้ามา แล้วมันก็ผ่านไปจงเติบโตทั้งชีวิต ความคิดและจิตใจจงมีสติปัญญา ความพยายามและใจที่มั่นคง รักตัวเองให้มากๆนะ นี่คือข้อความกับทุกคนที่ป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพง หรือว่าน้องป๋อมแปมสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะน้องเนี่ยได้ออกมาอวยพรวันเกิดให้กับตัวเอง น้องก็คืออวยให้กับตัวเองก่อน หลังจากนั้นครับทุกคนก็มีเหล่าผู้บริหารนะฮะไม่ว่าจะเป็นบอสโจ บอสโจก็บอกว่ารักนะลูกสาวป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพง อยู่ดีมีแฮงมีความสุขมากมาย สมหวังดั่งใจประสบความสำเร็จดั่งหวังนะลูกนะครับ นี่คือข้อความที่บอสโจยมนินทร์ครับได้มีการโพสต์ผ่านสื่อโซเชียล และก็ฝากมาถึงป๋อมแปมอติพรนะครับ รวมถึงน้องหมิวรัชดาพรด้วยครับที่ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์รูปนะครับบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะป๋อมแปมอติพรน้องสาวคนสวยของพี่ ขอให้มีความสุขมากๆนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆไหลมา มีแต่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆ มีแต่คนฮักแพงน้องตลอดไป ดังๆปังๆ หาเงินหมานๆเด้อหล่านะครับ นี่คือข้อความที่น้องหมิวรัชดาพรที่ได้มีการอวยพรวันเกิดให้กับน้องรวมถึงเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ที่ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าสุขสันต์วันเกิดป๋อมแปม ขอให้มีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนะฮะเพื่อนพ้องในวงการนะครับก็อวยพรวันเกิดให้กับน้องเยอะมากๆเลย รวมถึงนางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงด้วยบอกว่าปีนี้ขอให้น้องมีความสุขมากๆขึ้น สุขสมหวังกับทุกเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางปลอดภัยรักและคิดถึงเสมอแฝดน้องนะครับโอ้โหนี่คือนางเอกอ๋อมแอมนะฮะจะได้มีการโพสต์ถึงน้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องครับต้องบอกว่าป๋อมแปมอติพรเองเนี่ยเป็นนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วเนาะตอนนี้ซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะได้เห็นในสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าน้องเป็นที่รักของทั้งสองวงจริงๆสำหรับป๋อมแปมนะฮะแต่ว่าเป็นพี่สาวของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยเวลาเจอกันแต่ละครั้งเนี่ยอุ๋งอิงก็จะเป็นห่วงพี่สาวอยู่เสมอถามสารทุกข์สุขดิบอยู่เสมอสำหรับป๋อมแปมอติพรครับเนาะปีนี้ก็เป็นปีอีกหนึ่งอีกหนึ่งปีที่น้องเติบโต แล้วก็ก้าวไปเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับพี่พี่ข่าวกระแสก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านด้วยกันแล้วกันนะครับรายงานด่วน
รายงานด่วนค่ะ ตอนนี้ราคาบรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
เขาก็จะสู้ต้องอยู่ให้เป็นเพราะว่าสร้างนางนางหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่
แต่หัวค่ะ ค่ะ เกลียดนางเกลียดนาง
หมอยา
หมอย
ร้ายที่ไปเป็นชู้กับคนอื่น
<laughs> อุ๊ย อันนี้รายงานด่วน
รายงานด่วนค่ะ ตอนนี้ราคาบรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นบ่ว่าสร้างนั่ง นั่งหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่
เกลียดนาง
หมอยา
เกลียดนางร้ายที่ไปเป็นชู้กับ คนอื่น
อุ๊ย อันนี้รายงานด่วน
ค่ะ ตอนนี้ราคาบอกรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นบ่ว่าสร้างนั่ง นั่งหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่
เกลียดนาง
หมอยา
เกลียดนางร้ายที่ไปเป็นชู้กับ คนอื่น
อุ๊ย อันนี้รายงานด่วน
ค่ะ ตอนนี้ราคาบอกรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นบ่ว่าสร้างนั่ง นั่งหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่ หมอยา
เกลียดนางร้ายที่ไปเป็นชู้กับ คนอื่น
อุ๊ย อันนี้รายงานด่วน
ค่ะ ตอนนี้ราคาบอกรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นบ่ว่าสร้างนั่ง นั่งหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่
เกลียดนาง
หมอยา
เกลียดนางร้ายที่ไปเป็นชู้กับ คนอื่น
อุ๊ย อันนี้รายงานด่วน
ค่ะ ตอนนี้ราคาบอกรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นบ่ว่าสร้างนั่ง นั่งหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่
เกลียดนาง
หมอยา
เกลียดนางร้ายที่ไปเป็นชู้กับ คนอื่น
อุ๊ย อันนี้รายงานด่วน
ค่ะ ตอนนี้ราคาบอกรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นบ่ว่าสร้างนั่ง นั่งหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่
เกลียดนาง
หมอยา
เกลียดนางร้ายที่ไปเป็นชู้กับ คนอื่น
อุ๊ย อันนี้รายงานด่วน
ค่ะ ตอนนี้ราคาบอกรถเมล์พุ่งสูงค่ะ
หมอยอะ
หมอ
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นบ่ว่าสร้างนั่ง นั่งหลายมากตอนนี้
เขาบอกเขาบอกข่าวอยู่
เกลียดนาง
หมอยา
เกลียดนางร้ายที่ไปเป็นชู้กับ คนอื่น
อุ๊ย อันนี้